สวัสดีครับทุกคน วันนี้นะ ผมไปพ่อผมไปด่านซากุระแล้ว แล้วผมยังอยู่ด่านทะเลทรายเลย
ไม่ให้นะ มีตัวเดียวนะ
และนี่คือตัวที่พ่อได้นะครับ
ใช่เปล่าใช่ตัวนี้เปล่า
หนึ่ง ไม่ใช่พ่อตัวไก่ทอด ไก่ทอดที่มันผสมกับ star fruit อ่ะไอ
ยังไม่ได้
อ๋อไอตัวที่มันเปิด KFC อ่ะไอตัวที่มันเถื่อนถังนั่ง KFC อ่ะโอ้ผมจะไม่บอกว่าอัปเดต <laughs> ผมอยากบอกว่าเลยวันนี้อัปเดตอะไรแต่ผมอยากบอกว่าเลยอัปเดตวันนี้คืออะไรแต่เดี๋ยวโดนด่ากันนะแล้ว
ยังไม่ได้เหมือนกันความลับ
battle มาแล้วเหรอ มันมีตัวความลับอยู่ใช่ไหมโอเค
ตัวเนี้ยตัวเดียวอ่ะ170,000อ่ะ ธรรมดาสายลุงอ่ะ
โอเคถึงเวลาเต้นแล้ว เพื่อลอยพวกปีศาจมานะทุกคน บอกให้เลยนะ เดี๋ยวปิ้วปิ้วปิ้วเลยมานี่ดิ เดี๋ยวโดนปิ้วปิ้วปิ้วอ่ะปิ้ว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 นี่นะมันเห็นระเบิดน้ำแข็งกันซูเปอร์สตาร์เย้ไอ้น้องระเบิดตอนแรกของการจะไลฟ์สดแหละแต่ผมเห็นเสียงใครไม่รู้ ผมลืมว่าโทรศัพท์ของมันเป็นรุ่นรีเมคแต่ผมบอกแค่ GPT ว่า vivo มาไอ้นั้นตัวอะไรเอกว่าตีก่อนเลือดเท่าไหร่ผมว่าส่วนผมตีไม่ไหวอ่ะตัวตรงนี้มันตีแค่90,000อ่ะตรงนี้มันตีแค่90,000เพราะผมให้คิงเดมอนพ่อไปพ่อบอกว่าอยากได้คิงเดมอนแล้วมันเฮ้ยมึงทำอะไรอ่ะมึงทำเอฟเฟกต์ตีให้โชว์ดิเฮ้ยทำโชว์คนดูดิทำเอฟเฟกต์โอ้ไข่กระแทกโดนตีดีมากโอ้ไข่กระแทกหน้าเอฟเฟกต์การโจมตีนี้ดีมากเลยครับโอ้ไข่กระแทกทำไมมีปืนกล้วยสองอันนะเนี่ยปืนกล้วยอะทุกคนนี่มันปืนกล้วยสองอันโตยังไงใช่ว่าทีมเราแพ้เนี่ยเลยว่ะถ้าเราไม่ซื้อโอ้ตอนนั้นเห็นมันเล่นดวงดาวมาเลยโอ้ไม่เร็วเร็วรีบซื้อเราต้องอุ้ยเขาเลยไม่ชมบัตรสวัสดีวิ่งเกือบไปแล้วสิแกจะ ผ่าไปโง่เลยเหรอ มันผ่าอะไรโอ้ลืมตรงนี้มีแค่2ตัวแถม damage อย่างแรงเลย ตีน้ำผึ้ง ไอ้ชั่วเอ้ย ไอ้ตรงนี้แต่มันตีไม่แตกได้ไงวะ กลัว รวยเนาะ ดูจาก damage เลย ตรงนั้นไม่สนส่วนแค่ตรงนี้ตรงนี้ตายบ่อยสุดเลย น้องตรงนี้ก็ต้องสนด้วยนี่หว่า โอ้โหทุกคน แล้วมีไหม ไม่นะ ผมจะตีตัวนี้แตกไหม เอาไอ้ตัว ผมจะตีตรงนี้แตกเนี่ย วันใดวันหนึ่งอยากตีแตกจังเลยตัวนี้ แต่มันติดกันที่ตรงนี้ มันตีไม่ยอมแตกสักที โอ้โหติดแค่นี้ยิงระเบิดเอาระเบิดอัดใส่หน้าแตกเลย มาไอ้น้อง กล้วยเอานี่ปืนกล้วยนะ แช่แข็งหน้ามันเลยเฮ้ยมันแตกได้ไง ยิงแช่แข็งอัดหน้า อัดหน้า กูยิงอัดหน้ามัน เพื่อนจะไม่อยากใช้ระเบิดน้ำแข็งมันน้อย200เท่ากับคำว่าน้อยผมขอได้300ได้แล้ว ชนะแล้วมั้ง ชนะแล้วมั้งเกมเดียวไม่ต้องพูด นั่นแหละเย่ น้ำยาความเร็วมันช่วยอะไรขอดูหน่อย เฟรมเป็น walk down in the him pass โอเค ผมจะไม่บอกแล้วกันว่ามันคืออะไร แล้วผมก็ได้น้ำยาเมนมูนที่มันบอกว่า 10% เนี่ยอีเวนต์ฮาโลวีนได้แล้ว แล้วพวกแกจะได้เดินเข้ามาแล้วใช่ไหม เข้ามาแล้วก็ดีเลย จะเพิด <laughs> เอ้ยโย่เพื่อนฉันขอเถอะ เปิดอะ เปิดไม่ ผมเพิ่งผสมไอตัวอะไรนะฉลามใส่รองเท้ามันชื่อตาลาเล่หรือตาลาล่าที่น่าจะติดแล้ว ตาลาเล่หรือตาลาล่าน่าจะติดลิขสิทธิ์มั้ง ผมก็เลยไม่ค่อยโชว์ ที่ข้างหลังผมเนี่ยใช่เลย ที่เปลี่ยนโมเดลอุมาดิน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 นุ่น โอเค เหมือนว่าตัวที่ผมผสมเนี่ยทุกคนผมผสมตัวเนี้ย ถ้าทุกคนผสมตาลาเล่กับตาลาเล่ที่เป็น ghost หรือ rainbow นะ หรือ ghost หรือนีออนทุกคนผสมไปแล้วใช่ไหมไม่ต้องตกใจนะถ้ามันผสมโอ้มีคืออย่างเราเอาตาลาเล่กับตาลาล่าไปผสมกับ ghost และนีออนแล้วทีเนี้ย เรามีต้นไม้กินผลหรือกินพืชใช่ไหมเรามาใส่ตรงนี้ได้นะทุกคน เป็นความรู้ใหม่ที่เพิ่งบอก <laughs> ถ้ากับว่าไอคนไม่เห็นคลิปนี้รีบไปดูเลยนะรีบไปดูเลยนะ แล้วผมว่าน่าจะถ้าอัปเดตต่อไป ดูล่วงหน้าอัปเดตใหม่แน่นอนไอ้น้อง นี่คืออัปเดตน่าจะใหม่แน่นอนอะตรงนี้เนี่ยอัปเดตใหม่แน่นอน ตอนแรกด่านซากุระตอนต่อไปด่านอะไร ก่อนอื่นนะครับ ใครชื่อไคโด ไคโดเคยสวนตรงนั้นอะคนเห็นไหมนะ สวนไค โด
Frigo Camelo.
คือสวนรหัสนี่คือพ่อสองใช่ไหมและนี่คือพ่อปกติ ทำไมผมมีพ่อสองคนเหรอ
Mateo.
เนี่ยคือรหัสพ่อคนที่สองครับและนี่คือรหัสพ่อคนที่หนึ่ง
Mateo.
มันเป็นรหัสไอดีที่พ่อผมฉลาดไงพ่อผมฉลาด แนะนำนะครับตอนอะที่มี พืชอะไรดีๆนะครับเขาสั่งให้สร้างไอดีเป็น20 20เพราะอะไรรู้ไหมก็ตามที่พ่อผมเลยซื้อซีปลูกแล้วก็เอาไปให้อีกผู้เล่นหนึ่งซื้อซีปลูกแล้วเอาไปผู้เล่นหนึ่งไอ้นั่นมันเดินผ่านแล้วคิดว่าตัวเอง damage 7 ล้านแล้วตัวเองคิดว่าตัวเองตึงมากเหรอ ตัวเองไม่ใช่คนดังนะ จะขอสักหมัดหนึ่ง ตีดิ โดนตรึง มันโดนตึงมาเรียบร้อยครับแต่ถามว่ามันจะไปได้ไหมผมว่ามันตาย ว่าตัวนี้มันน่าจะไม่ตายไม่เน่ก็ไม่รอด เอา เฮ้ย อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งโม ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวก็เจอ ตัวใหม่อะเดี๋ยว ตัวนี้อย่าไปผสมเด็ดขาดเลยตัวไหนไม่เกิน 15,000ไปผสมเด็ดขาดทุกคน ผมแนะนำนะอย่าเอาตัวที่ไม่เกินถึง 10,000 อย่าเอาไปผสม ถ้านั้นมันจะเป็นความวุ่นวาย มันจะได้แค่10,000เดือนเดียวเองเอา10,000ไปผสม แล้วทำไมมันบั๊กอะไรแบบนี้ ผมเริ่มเคลียร์ตัว 1,000 ออกแล้วนะ แล้วตัวเดียวที่ผมจะไม่ขายคือด็อกเตอร์เฟียนาลิ โน
Frigo Camelo.
เหรอ ด็อกเตอร์เฟีย นานิโล อ่านชื่อยาก มันถ้าผมเอาไปผสมจะได้มันผสมไม่ได้ แต่มันเอาไป นี่ทุกคน ด็อกเตอร์เฟียโนนีโล ด็อกเตอร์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  เตอร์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  เฮ้ยนี่มันเหมือนฉากประดับเลยนี่ทำไมเจนเดี๋ยวไม่ทำอย่างนี้นะ เอาไอ้เนี่ยมาติดไว้ตรงนี้ นี่ทุกคน ทำไมไม่มาติดไว้ตรงนี้เนี่ย แถวๆเนี้ยหรือแถวๆนี้ก็ได้เนี่ยเอาป้ายเนี้ยอยู่ตรงเนี้ย ให้ป้ายมันอยู่ตรงเนี้ยนี่เนี่ยไอ้ป้ายบอกกับเริ่มกิจกรรมเนี่ยแล้วก็เอาไอ้นี่มาใส่ตรงเนี้ย ให้มีแอนิเมชันหน่อย แอนิเมชันไม่มีเลย ถามหน่อยมันช่วยอะไร แล้วก็ ทุกคน ด่านนี้ไม่มีการ์ดใหม่นะแต่ผมอยากได้ ตอนนั้นผมใช้การ์ดอะไรอยู่นะดูดิมีการ์ดอะไรใหม่
จะนอนแล้ว
มาฆ่าเรา ฆ่าได้ขึ้นหนึ่งตัวแล้วก็บ้าแล้ว ผมได้เงินตั้ง 9.4 ผมเก็บเงินไว้เผื่อผมได้ติดอันดับเนี่ย ถึงได้ยืมดี
ใช่ โอ้ดีไปนอน
โอ้และ ผม แค่มาอธิบายว่าพ่อผมได้ด่านใหม่และผมก็มีรถถัง 173,000 แล้วก็ จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ